ช่
อ๋อ
ซึ่งแต่ละที่เนี่ยมันจะมีชื่อของเหมือนกับเป็น แต่ละจุดว่าอันนี้เป็นห้องครัวนะอันนี้เป็นห้องน้ำห้องนู่นนี่นั่น
คือชื่อเนี่ยของแต่ละบ้านแต่ละต่างๆตำบลเนี่ยเป็นชื่อที่มาจากที่มา
ฮะมันก็บอกแล้วฮะ ครับ
ในอดีตว่าใช้บริเวณนั้นทำอะไรเป็นอะไรใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ฮะ
กองโคคือใช้เลี้ยงโคเลี้ยงวัว
ใช่
โดยกวาดต้อนคนลาว
ครับ
มาเลี้ยง
ฮะ
ก็เลยเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมลาว
ใช่ใช่ใช่
สืบต่อกันมา
และน่ารักมากเลยครับคนกองโคเนี่ยคือเขาจะมีคัมภีร์ใบลาน
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับเป็นกฎหมายของเขาเลย
มีขึ้นมาเองอย่างเงี้ยเหรอคะ
คือเขามากันเนี่ยเขาอพยพมากันเนี่ยเขาก็จะมีมาอยู่แล้ว
เขามีมาอยู่แล้ว ค่ะ
คือนี่เป็นประเพณีของเรานะนี่เป็น
อ๋อ ค่ะ
วัฒนธรรมเอกลักษณ์ของเรานะลูกหลานดูไว้
ค่ะ
บางคนอ่านไม่ได้แล้วก็เก็บไว้บนหิ้งบูชาไหว้
อ๋อแบบนั้นโอ้
บางคนก็บอกว่าโอ๊ย ถ้าเก็บไว้ดูแลไม่ดีรู้สึกเป็นภัยกับตัวเองก็ไปฝากไว้ที่วัด
ก็มี
พอฝากไว้ที่วัดก็มีเยอะมากเลยเสร็จปุ๊บ
เหรอคะ
ก็กอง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 ไว้
ค่ะ
สรุปโดนปวกกิน
ปลวกกินตายแล้วเสียดายจัง
<laughs> นั่นนะฮะมันน่าเสียดายฮะนี่แค่เรื่องราวของชาวลาวนะครับ
นี่แค่ที่มาของภาษาลาว
ใช่
ที่อยู่ในอำเภอพิชัย
ใช่
ตอนนี้ได้คำตอบแล้วเป็นที่เรียบร้อยเสียดายด้วยใบลานที่ถูกปลวกกินไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยยังเหลืออยู่บ้าง
ฮะ อ่ะฮะ ใช่แต่ก็ยังเหลืออยู่นะยังเหลืออยู่ครับ
เป็นร่องรอยวัฒนธรรม
ครับ
ที่ถ่ายทอดมา
ครับ
ฉะนั้นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยถ้าในอำเภอพิชัยใครที่ยังพูดภาษาลาวเวียงจันทน์เนี่ยสืบทอดวัฒนธรรมมาตั้งแต่มีบรรพบุรุษอยู่ทางลาวทางนู้น
ครับ โน่นเลยบรรพบุรุษมาเลยครับใช่
ต้นตำรับมาเลย
ฮะบางคนแบบไม่รู้ก็เขาพูดกันมาอย่างนี้แต่ก็คือทำ
ค่ะ
ไม่มีใครคิดต่อไปว่าแล้วทำไมพูดอย่างนี้
อ่า
ได้แต่คิดแล้วก็ปล่อยให้มันเลือนหายตามกาลเวลาเก็บความสงสัยไว้เป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นมา
ค่ะ
เก็บความสงสัยไว้อย่างเดียวไม่มีใครคิดต่อไปเลยว่า
ไม่มีคำตอบ
ไม่มีคำตอบ
อือหือ
ผมก็เลย
และคำตอบหนึ่งเรื่อง
ครับ
ในเรื่องของภาษาลาวภาษาจีนมายังไงอะคะพี่เก่ง
ครับ ภาษาจีนเนี่ย
ค่ะ
คือเมืองพิชัยเนี่ยจะเป็นเมืองท่าแห่งการค้า
ค่ะ
เป็นเมืองท่าแห่งการค้าขายเลย คือไม่ว่าจะเป็นสินค้าจากทางล้านนา
ค่ะ
หรือว่าสินค้าจากทาง ข้างล่างจากทางกรุงเทพจากทางธนบุรีขึ้นมาจากทางอยุธยาขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเข้ามาหยุดที่พิชัยเพราะว่าที่พิชัยเนี่ยมันจะเป็น
ค่ะ
ร่องน้ำมันจะลึกแล้วแม่น้ำมันจะกว้าง
ค่ะ
เรือสำเภาเรือเอี่ยมจุนเนี่ยก็จะไปจอดที่นั่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลงที่นั่นแล้วมันยังไป
อ๋อ
ทางแยกก็คือเขาจะขึ้นกระแทะกระแทะก็คือเกวียน
เกวียนอ๋อฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเกลือเมื่อก่อนเกลือขาดมาก
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อน ก็จะขนเกลือกันไปทางหรือว่าขนพวกสินค้าต่างๆเนี่ยขึ้นไปทางน้ำป่าทางฝั่งของ ทางลาวทางข้ามไปหลวงพระบางอะไรได้นะครับอุตรดิตถ์ข้ามไปหลวงพระบางได้นะครับจุดกึ่งกลาง
ค่ะค่ะ ค่ะอ๋อ อ๋อค่ะ
ฮะ ก็ตอนนั้นที่ท่านมุ้ยมาก็เนี่ยนะครับก็มาศึกษาเส้นทาง
เมื่อสักครู่นี้ที่
เดินทัพ
เราเห็นในรูป
ใช่ใช่ฮะใช่
คือท่านมุ้ยมาที่อำเภอพิชัยแล้วก็มีคุณเก่ง
ครับ ครับฮะ ครับ
เป็นคนนำทางเป็นมัคคุเทศก์พาไปชมท่านอยากชมอะไรคะตอนนั้นที่มา
ครับ ก็วันนั้นท่านเอา
ในรูป
อันนี้มาเอาภาพของสถานที่ที่หนึ่งมา
อือฮึ
แล้วก็หาคำตอบมาเหมือนกันว่าตรงเนี้ยมันใช่นี่ไหมมันใช่สถานที่นี้ไหมที่จอดเรือตรงเนี้ยใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นรูปถ่ายในน่าจะประมาณสมัยรัชกาลที่6หรืออะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เอารูปมาเนี่ยมันใช่ไหม มาดูคนก็ดูเอ๊ะมุมนี้ใช่ไหมใช่ไหมพอดีผมพอดีอีกเหมือนกันที่พอดีความศึกที่เราศึกษา
เอ้า
จากภาษาลาวมาไงแล้วเราก็ไปแถวนั้นแล้วเราก็เคยมองย้อนกลับมาอ้าว
ค่ะค่ะ
ตรงนี้นี่มันเจดีย์ที่หน้าเนี่ยฝั่งเนี้ยที่เราเคยเห็นอยู่
ค่ะ
อ๋อไอตัวนี้ถ้าเกิดว่าอยู่มุมเนี้ยแล้วเราความที่เราเป็นคนศิลปะไง
ค่ะ
เราถึงมองภาพว่าอ๋อภาพในอดีตโค้งน้ำโค้งมันเป็นอย่างนี้
เรานำลำดับภาพเนี่ยมาซ้อนทับกันได้แล้วเราดูรู้ว่าภาพสมัยรัชกาลที่6ที่ท่านนำมาเนี่ยมาซ้อนทับกับภาพปัจจุบันเนี่ย
อ่า ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
มันคือบริเวณไหนก็เลยให้คำตอบกับท่านมุ้ยได้
ใช่ ใช่ก็พาไปชี้ที่จุดที่แบบ คือใช่ตรงจุดนั้นเลย
ค่ะ
คือมันจะเป็นมุมถ้าแบบเราอย่างผมจะวาดตัวคุณอย่างเงี้ยครับผมก็จะหามุมมุมไหนผมถึงจะดรออิ่งได้ดีนะวาดได้ดี
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ผมก็เหมือนกันในภาพของท่านมุ้ยภาพนั้นก็เหมือนกันผมก็เอามาดูอ๋อ มุมนี้ มุมนี้พอไปอย่างนี้ปุ๊บเฮ้ยไม่ใช่แต่ผมมั่นใจแล้วล่ะว่าตรงฝั่งน้ำตรงฝั่งนี้ เราเดินไปอีกนิดนึงเดินไปเดินไปจนกระทั่ง นี่ไงครับท่านตรงกันเลย
เจอแล้วนี่แหละเฟรมเดียวกันเลยอ๋อ
นะฮะเฟรมเดียวกันเลยครับท่านมุ้ยก็ถ่ายภาพถ่ายอะไรไปเสร็จปุ๊บก็ เนี่ยครับเป็นเส้นทางเดินทัพพอขึ้นเรือจากตรงนั้นปุ๊บการเดินทัพต่อที่จะไปทางเวียงจันทร์ทางหลวงพระบางเนี่ยที่ข้ามออกไปทางเนี้ย
ค่ะ
มันจะต้องพอลงเรือมาทางนี้ปุ๊บมันก็จะ เดินทัพทางบกไป
อืม
มันจะต้องผ่าน คุ้งน้ำผ่านอะไรไปอีกหลายที่เราก็ตามเส้นทางนั้นนะในบทที่ ในหลักฐานที่ท่านมุ้ยมีอยู่ตามไป
คือเป็นคนที่พาท่านมุ้ยไปชมเส้นทางเดินทัพ
ครับก็ท่านมีหลักฐานอยู่แล้วด้วยเราก็ไปด้วยบางเรื่องเราไม่รู้ฮะบางเรื่องเราไม่รู้เราก็อาศัยไปด้วยพอดีท่านชวนไปด้วยก็เอาไป
แน่นอนว่า ท่าน สอดคล้องไปด้วยกัน สนุกสนานมากเลยคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราได้2คำตอบแล้วนะคะใครที่เคยมีคำถามอยู่เกี่ยวกับอำเภอพิชัย
<laughs> ฮะ ฮะ ฮะ
แน่นอนเมื่อพูดถึงอำเภอพิชัยน่าจะมีหนึ่งคำที่หลายๆคนอยู่ในหัวสมองเลยทันที พระยาพิชัยดาบหักเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะจะมาพูดคุยกันค่ะว่าเกี่ยวข้องอะไรยังไงความเป็นมาเป็นไปและทุกวันนี้คุณเก่งเองทำอะไรเพื่อภูมิลำเนาของตัวเองไปแล้วบ้างทำอะไรเพื่อสังคมไปแล้วบ้างแน่นอนว่าเป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งและน่าให้ความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวค่ะติดตามในช่วงหน้านะคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
อนุภาคบริสุทธิ์จากสารสกัดสมุนไพรสูตรพิเศษ ต้นตำรับจันทร์สว่าง สู่ผลิตภัณฑ์เพื่อการปรนนิบัติและดูแลผิวชั้นเยี่ยม ช่วยดูแลทุกปัญหาผิว เนรมิตผิวใหม่ ขาวกระจ่างใส ร่วมพิสูจน์คุณภาพและรับคำแนะนำด้านปัญหาผิวได้ที่ ศูนย์ความงามจันทร์สว่างกว่า 500 แห่งทั่วประเทศ